ตัวนี้ฮะก็คือตัว Primedic Defibrillator เนาะตัวที่อาจารย์เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ วิธีการใช้งานโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเป็นหลาย ๆ ยี่ห้อเนาะมันจะต้องเป็นการปิดเอ่อบิดหมุนปุ่มนะฮะว่าจะเลือกเป็น เอ อี ดี จะเลือกเป็น Pacer หรือว่าจะเลือกเป็น Monitor นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพี่ชื่ออ๋องนะครับเป็นพยาบาลเนาะ เอ่อหลักๆจริงๆอ่ะนอกจากว่าหลักการที่ว่ามันทำงานอย่างไรแล้วเนี่ยหน้าที่ของมันจริงๆอะครับมันจะมีหน้าที่อยู่ประมาณ สามสี่ อย่าง หน้าที่แรกเลยครับก็คือหน้าที่ของการ monitoring นะฮะ monitoring ก็คือการติดตามค่าสัญญาณชีพก็คือตั้งแต่เปิดหน้าจอนั่นแหละเนาะตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก็ดู อี เค จี ได้นะครับคราวนี้ทำยังไงถึงจะได้ค่า monitoring ออกมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับ option ที่เราเลือกไปนะครับ หลักๆเลยอ่ะก็จะมี อี เค จี นะครับ มี Sat แล้วก็มี บี พี เนาะ ตามหลักไปนะฮะ อ่า นี่
มันสามารถหมุนสวิตช์ได้เลย
ตัวนี้นะครับ อ่า Sat อยู่นี่แยกให้แยกให้ดีนะครับ เพราะว่านี้มันมาแบบค่อนข้างพันกันพอสมควร อ่า คราวนี้ตัว อี เค จี ที่เราให้ไปอะครับ จะเป็นแบบสี่ lead เนาะสี่ lead จริงๆแล้วก็คือจะมอนิเตอร์ได้เฉพาะตัวที่เป็น limb lead นะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม เอ วี อาร์ เอ วี แอล เอ วี เอฟ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ติดมอนิเตอร์ไป แนะนำว่าให้ติดให้เร็วที่สุดเมื่อทำได้ นะฮะ เพราะว่า แม้ว่าเคยได้ยินคำว่า อี เค จี Quick Look ไหมฮะ เคยได้ยินไหม Quick Look ก็คือการทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้คลื่นไฟฟ้า หัวใจคลื่นแรกได้เร็วที่สุดเนาะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยอ่ะ ก็คือหยิบ paddle มานาบ ปั๊บดูก็ดูว่า อี เค จี เป็นอะไร จากนั้นมาถ้าจำเป็นจะต้องทำ therapy เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทำ synchronized cardioversion หรือว่าจะทำเป็น defibrillation ก็ต้องใส่เจลแล้วก็ทำนะฮะ คราวนี้เนี่ย อันนี้เป็นสมัยก่อนเนาะ แต่ถ้าสมัยใหม่มาเรามักจะไม่ค่อยใช้ hard paddle ละ hard paddle ก็คือไอตัวแผ่นอันนี้นะฮะ เรามักจะใช้เป็นตัว soft paddle เลยก็คือ ปึ๊บแปะไอแผ่นที่เป็นกาวอะครับ แปะปั๊บดูเลย แล้วก็จะได้ Quick Look อี เค จี เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ว่าถามว่าทำแบบนั้นอะมันได้เร็วใช่ไหม ใช่ แต่ว่ามันจะทำได้แค่ฟังก์ชันของ therapy ทีละอย่างเท่านั้นเนาะ ถ้าอยากจะให้มันครบถ้วนแล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ติด
แสดงว่าหัวออกซิเจนนี่เป็น
อ่าให้ติดอี
เอ กับบี
เค จี cable คู่ไปด้วย เพราะว่าอะไร
อันนี้เป็นถัง
ถ้าในขณะที่เครื่องเนี้ยฮะมันทำหน้าที่เป็นมอนิเตอร์อยู่เนาะมันจะทำหน้าที่ therapy พร้อมกันไปด้วยไม่ได้ เช่น ถ้ามันมอนิเตอร์แล้วเราต้องการจะทำ defib เนาะ
แต่ออกซิเจนก็คือควรที่จะให้มันใช้หมดเป็นถังๆไป
ช่วง defib เนี่ย เครื่องมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างเดียวช่วงนั้นมันอ่ะมันจะไม่สามารถที่จะ continue monitoring ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
แล้วก็ที่ว่า เอาฝั่ง
หรือถ้าเราใช้ตัวเป็น pace เนาะ อ่า แน่นอนว่าอันนี้เป็นทุก beat เล็ก beat to beat เล็ก เพราะงั้นน่ะช่วงที่มันทำเป็น pace อะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ได้เหมือนกัน เพราะงั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องทำมันคู่กันไปนะฮะเพียงที่ว่าถ้าเอาเร็วเอาอันนี้ก่อนนะฮะ
ใช้น้ำกับใช้
หลังจากที่มีเวลามากพอหรือมีทีมมากพอก็ให้ติดคู่กันนะฮะ หน้าที่ที่หนึ่งคือมอนิเตอร์นะครับ
คราวนี้เลือก
หน้าที่ที่ สอง คือจะไปเรื่องเรื่องของ therapy ละ
ก็ตัวเสาแขวนถุงน้ำเกลือครับเวลาใช้แล้วก็ดึงมันลงมาเฉยๆยาก
ในเรื่องของ therapy ในการทำ เขาเรียกว่าการ reset วงจรแล้วกันเนาะก็คือการทำ
ก็หมุนให้มันหลวมแล้วก็
defib หรือว่าการทำ cardiovert นะฮะ
เลื่อนครับ พอได้จุดที่ต้องการแล้วครับก็หมุนล็อกให้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเวลารถเคลื่อนที่มันจะได้แบบไม่
ก็จะแบ่งออกไปสองอย่าง อย่างแรกที่ใบประกอบวิชาชีพของเราสามารถทำได้ หรือประชาชนทั่วไปสามารถทำได้ก็คือเอ
ใช้เสร็จแล้วก็บีบเข้าหากัน
อี ดี นะครับ อ่า คลิกเข้าไปที่ เอ อี ดี แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ได้ติด paddle นะฮะตัวเอ
ก็จะมีนิดหน่อยตรงเครื่องช่วยหายใจครับ
อี ดีอ่ะมันจะ
มันจะเป็นสายนี้
ทำงานได้ไม่อย่างเต็มที่เนาะคลิกเข้าไป เอ อี ดี แค่นี้ครับ จากนั้นมาเนี่ย เครื่องมันก็จะบอกให้เราทำงาน
มันจะเป็นสายของสายออกซิเจนของเครื่องช่วยหายใจ
ตามตามตามลักษณะของมันได้เลยเนาะ เช่น รออ่าให้รอประเมินนะฮะ
แล้วก็เวลาเราใช้เครื่องครับก็จะเสียบสาย
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อคอะไรต่างๆนะฮะ
ดูเกลียวให้มันตรงครับมันจะมี
เราฟังคำสั่งมาดีๆนะครับ
ก็ดันเข้าไป
คราวนี้ พี่จะมี trick ให้นิดนึงแล้วกันเนาะว่าปกติแล้วอะครับเวลาเราเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆอะอ่ะ
ก็จะเป็น
ออกซิเจนต้องเหลือ
เรามักจะฟังไม่ออกหรอก โดยเฉพาะถ้ามันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ
สีส้มครับก็ควรจะเปลี่ยนไปใช้อีก
พี่จะบอกว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่เครื่องมันแนะนำให้ทำการช็อก
สีส้มนี้แล้วก็ควรจะหมุน
พี่อยากจะให้สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตาม ถ้าเครื่องมันบอกให้ช็อกนะฮะไฟตรงเนี้ยมักจะมีสัญญาณไฟกระพริบ
อันนี้มันจะมี นิดนึงก็คือตอนตอนเอาไอ้พวกนี้ออกอะครับ
อ่า แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราไม่แน่ใจว่ามันต้องช็อกหรือไม่ต้องช็อกให้หันมาดู
เห็นตรงนี้ไหมผมไม่แน่ใจตรงนี้ครับ
ถ้าไฟไม่กระพริบกดหน้าอกต่อได้เลยนะฮะ อันนี้เป็น trick เนาะ ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่ถ้าฟังรู้เรื่องจะดีกว่า
เวลาครับมันจะมีเนี่ยครับมันจะมีพวก
นะ
นะครับมันจะเป็นเหลี่ยม
แต่ถ้าฟังไม่ทันหันมาดูที่สัญญาณไฟนะฮะ
ตรงนี้ครับ ที่เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ
โอเคนี่คือหลักการง่ายๆของเอ
ก็คือดูให้มันตรงครับเสียบให้มันตรงแล้วก็
อี ดีเนาะที่ประชาชนสามารถใช้ได้สำคัญที่สุดคืออะไร
นะครับแล้วก็ดันเข้าไปได้เลย
อย่าลืมเคลียร์พื้นที่นะฮะ
ก็เวลาออก เวลาออกมันจะมีตรงนี้ครับตรงแหวนที่มันสามารถหมุนได้ครับแค่ดัน
เนาะ โอเค ถัดมา ถ้าเรา
นะครับ
มีทีมมาแล้ว มีหมอที่เป็นหัวหน้าทีมแล้วเนาะมีหมอเป็น
ใช้อันนี้ดึงดันออกนิดนึงมันก็จะเด้งออก
team leader แล้ว คราวนี้เราอยากจะเริ่ม
หมุนดันเข้าไป
ทำ therapy แบบตาม เอ ซี แอล เอส Guideline แล้วนะฮะ
ออกซิเจนก็เหมือนกันครับแต่ว่า
เราก็ต้องขยับมาขานี้ทางแถบนี้เลย
ออกซิเจนครับถ้ามันมีแก๊สอยู่ด้านในอ่ะตอนเด้งออกอ่ะมันจะมีเหมือนแบบแรงดันแก๊สที่มันบีบ
ถ้าเป็นรุ่นอื่นเราจะต้องบิด ชาร์จเนาะแล้วก็เลือกกระแสพลังงาน อันเนี้ย
มันจะมีลมดันออกมา
มันเป็น preset soft key มาให้เลยอยากได้เท่าไหร่
ถ้ามันมีการใช้มันก็จะเด้งแรงกว่านี้ก็ไม่ต้องตกใจ
ร้อย เงี้ยอ่ะปุ๊บกระแสไฟฟ้าก็จะมาเป็นร้อย
แค่นี้ครับ
จบ อยากได้เท่าไหร่ก็
ว่าเรามาดึงแบบ
เท่านั้นเลยนะฮะ กดไปได้เลยปุ๊บ
เข้ากล่อง
เสร็จแล้วอ่านเรื่องกระแสไฟฟ้า
ลองไหม
อ่า แล้วก็ดู synchronize มันจะต้องวืดอย่างนี้นะฮะ อ่า จะ synchronize หรือ synchronize ขึ้นอยู่กับอะไรฮะ
อี เค จี
อ่า ขึ้นอยู่กับ อี เคจีอ่า
น้องไม่เปิดแอร์ให้เลย
ถ้าเป็นยังไงถึงจะ synchronize นะครับ ถึงต้อง synchronize
เออ stable
อ่า ยังยังไม่ถูกยังไม่ถูก
วี ที with pulse
ฮะ
วี ที with pulse
อ่า ก็ยัง
แล้วเวลา
ก็ใช่ วี ที with pulse ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่า
เออปรับตรงนี้ได้เลยครับ
อะไรนะฮะ unstable เอ่อ ถ้าเกิดว่าบอก unstable พี่จะถามว่าแล้ว asystole นี่ stable ไหม
แล้วก็กด
แล้วมันเคยมีไฟ
โอเคไหมฮะ
ไม่รู้ว่าเปิด
เพราะงั้นที่จะบอกว่าวิธีการทำง่ายๆเนาะจำง่ายๆเลย เราทำ synchronize เพื่ออะไรนะฮะ เรากด synchronize เพื่อ
เครื่องนี้เปิด
อันนี้คือเครื่องช่วยหายใจเนาะ
ป้องกันการเกิด R on T phenomenal นะฮะหรือว่า
อันนี้ครับถ้าหมุนโหมดมันก็เริ่มใช้ทำงานเลย
เดี๋ยวแวบนึงนะ
ใดๆก็ตามถ้ากระแสไฟฟ้ามันตกลง
เอามาเลยเครื่องช่วยหายใจ
เครื่องช่วยหายใจเวลาจะใช้ใช่ไหมครับก็แค่หมุนมาที่โหมดที่ต้องการครับ
ไปบน T wave พอดีนะฮะมันจะทำให้เกิด VT VF ถูกไหมฮะ เพราะงั้นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดก็คือ
นะครับแล้วก็ทำงานเลย ก็ปรับตาม
ไม่อยากให้เกิดภาวะ R on T นี่แหละ อ่ะ เพราะงั้นถามว่าทำยังไงถึงจะไม่เกิด R on T
แล้วก็ปรับ ที่บอกด้านบนได้เลยครับตามสีหรือว่าตามที่เราเรียนมาครับ
ก็ต้องกด synchronize ถ้า
pressure limit หรือว่า
สมมุติว่าเราเห็นหัวแหลมๆ เมื่อไหร่ก็ตามเนาะ ถ้า อี เค จี นั้นมีหัวแหลม
แล้วก็ไอ้สายต่อเปิดที่มันอยู่ตรงไหน
ต้อง synchronize แต่ถ้า อี เค จี นั้นหาหัวแหลมหายอดไม่เจอไม่จำเป็นนะฮะ โอเคไหมจำแค่นี้ไม่ต้องไปจำชนิดก็ได้เนาะจำแค่ว่าถ้าเราพอจะเห็น R wave กด synchronize แต่ถ้าเราไม่เห็น R wave ก็ defib ไปเลยนะครับ อ่า ซึ่ง เอ อี ดี มันจะคิดให้เราเนาะแต่อันเนี้ยต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บอ่า syn synchronize หรือ
ต่อแล้วก็ต่อเข้าด้านข้าง
asynchronize นะฮะ อย่าลืมดูเนาะเสร็จแล้วก็เลือกกระแสไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองตัวเองเอาเปิดใหม่เลยก่อน เอาเปิดใหม่แล้วต่อก่อนใช้เนี่ย
แล้วก็ช็อคตามลำดับ
ก็คือเปิดออกซิเจนก่อน
อ่า ผ่านไปแล้วสองโหมดนะครับ
ก็คือเสียบสายออกซิเจนก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะการใช้เปิดนะคะ
หนึ่ง monitoring เนาะสอง therapy ทั้งเอ
เองพวกเราการใช้เครื่องช่วยหายใจก่อน
อี ดีแล้วก็ที่เป็น
ในการใช้เครื่องช่วยหายใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแวบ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 อ่ะเอาเลยค่ะลูก
manual นะครับ และสุดท้าย
การใช้เครื่องช่วยหายใจครับก่อนใช้ก็เสียบสาย
ที่ไม่ค่อยมีคนชอบใช้เท่าไหร่นะฮะ จริงๆแล้วมันก็ใช้ใช้ใช้ได้บ่อยแหละเนาะ ก็คือในเรื่องของ pacer ในส่วนของ pacer ครับ การ setting ก็จะแยกง่ายนะฮะ
เสียบ ครับแล้วก็
ถ้าอยากจะเลือกเป็นโหมด
มา
pace นะครับ
ตรงนี้ครับหมุนมาโหมดที่ใช้ก็คือโหมด
ก็เลือกไปที่ pace จบ
ถ้าโหมดเครื่องช่วยหายใจก็เป็นสีส้มครับ
อ่าโดยปกติแล้วเราก็จะเซตอยู่ สอง ค่าเนาะในการทำ pace ก็คือหนึ่งอัตราการเต้นของหัวใจ
แล้วก็จะติดเลยแล้วทีนี้เราก็ปรับตาม ตามที่คุณหมอบอกได้เลยครับว่าเป็น
นะฮะ โดยปกติเซตเท่าไหร่ดีฮะ
minute minute volume เท่าไหร่นะครับ ตัว
เท่าไหร่ดี
rate เท่าไหร่หรือว่าตัว
ฮะ เราอยากให้หัวใจเต้นกี่ครั้งดี
เท่าไหร่
สิบหกแล้วก็ต่อสายเข้า
หกสิบเนาะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็หกสิบ
แล้วก็ส่วนส่วนส่วนตัวสายครับต่อไม่ยากเพราะว่า
แต่ถ้าเกิดว่าจะ
ตัวสายจะมีมีแค่สองรูก็คืออันใหญ่กับอันเล็กแค่นั้นเอง
ถ้าบางคนหัวใจเขาไม่ได้เต้นแบบ ไม่ได้เต้นช้าขนาดนั้นเนาะ
ครับแล้วก็จะมี
เพราะว่า baseline เดิมเขาเร็ว เช่น
ไม่ได้นะ
ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น ดี ซี เอ็มอะไรพวกเนี้ยเนาะหัวใจเขามักจะเต้นเร็วและมีหัวใจโตใช่ไหมครับ
จะมีนะครับรูใหญ่ ก็มีสายมีสายเล็กๆตรงนี้ครับก็
อ่าอาจจะเต้นค่า baseline เขาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบถึงร้อย
แล้วสายหกสายนี่มันยังไงคะทำไมมันต้องมีสอง
เพราะงั้นนะ เราจะไปเซตที่ค่าปกติมันจะไม่ได้แล้ว
ไอ้ตัวนี้ครับจะเป็นสายของตัว เอ็กซ์ ไก็คือตรวจจับการ
อ่า หลักการจำก็คือให้เซตไปที่
หายใจเข้าหายใจออกครับว่ามันมี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ
ตัวเองแบบนี้มันเป็น reuse ไม่ได้ใช่ไหม
heart rate ปกติ
ใช่ครับตัวนี้เป็น
เช่น สมมติร้อยก็บวกไปเลยร้อยยี่สิบ
แล้วแล้วตอนที่มาในนี้มันมี
เนาะ สมมติ หกสิบ ก็บวกไปประมาณ เจ็ดสิบสอง
มาผมไม่ได้ reuse มาครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะบวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะ
หรอแล้วเวลาใช้ไปแล้ว
set rate ให้มัน over
แล้วเราจะทำไงกับไอ้เส้นต่อ
over normal ของเขาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวต้องถามเขามาว่าเขาเรื่องแถมเรื่องให้ได้หรือเปล่า
จากนั้นมาเนี่ยตัว output นะฮะ ก่อนที่เราจะไป
อ่ะแล้วมันมันมีสายแบบที่เป็นอะไรนะ
set output ค่าที่เหมาะสมเราต้องหาอะไรก่อนนะครับ
ที่ว่า reuse ได้
มีมีครับมีตัวสาย
หาอะไร
ไอ้ไม่รู้
test อะไร test อะไร
แล้วก็
threshold threshold คือ เมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้ว threshold คือ
เราจะถามอะไรนะว่า
ถ้า
อ่าเดี๋ยวสรุปสั้นๆ
สำหรับการ
threshold คือ
มีอะไรถาม
ค่ากระแสไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดที่ทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ ง่ายไหมฮะ กระแสไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดที่ทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือทำให้เกิด pacing capture เนาะ
แล้วตัวต่อมันต้องดึงเครื่องออกมาใช่ไหม
เพราะงั้น
เขาเขาดึงดึงช่วงเสร็จแล้ว
เราอยากจะเห็นวิธีการหาหาง่าย ๆ เราอยากจะเห็นอะไรฮะ อยากเห็น เมื่อปล่อยไฟแล้วมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เพราะฉะนั้นเราเซตสูงไว้ก่อน
แล้วสายเดินจะต้องไป
เนาะ เสร็จแล้วจากนั้นการหา threshold ก็คือการค่อยๆลดระดับ
อันนี้ก็เครื่องเครื่อง suction เนาะ
กระแสไฟฟ้าลงมา เพื่อรู้ว่าโอเค ถ้ามันต่ำเท่านี้ มันจะทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ หลังจากนั้นมาบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการ setting เพราะงั้นเดี๋ยวอันเนี้ยค่อยไปเรียนตอน เอ ซี แอล เอส แต่ว่าตัวนี้มันก็จะง่ายนะครับ ตรงที่ว่า โอเค น้องหลังจาก set rate เสร็จแล้ว น้องก็มาเซตกระแสไฟฟ้าแล้วก็กดสตาร์ทจบ
เครื่อง suction นี่มันเป็นไฟอะไรคะ
อ่ามีทั้งตัวนี้ครับมันจะได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็แสง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ดู monitoring เนาะ pacing spike แล้วก็
ชาร์จเพราะว่า
record vital sign ตามโปรโตคอล
แบตมัน จะอยู่ได้ประมาณสิบห้านาทีครับก็คือดูที่ตรงนี้ได้เลยครับ
นะฮะ สำหรับเครื่องนี้แค่นี้เลยง่ายๆ
ก็คือจุดละสิบห้านาที
ง่ายไหม เนาะ
นะครับถ้าเต็มหนึ่งก็ต้องคือสิบห้า
อ่าทบทวนนะครับหน้าที่ของ defib
แล้วเราต้องไม่ชาร์จเพิ่ม
หนึ่ง monitoring เนาะ
เวลาใช้งาน
สอง therapy ไม่ว่าจะเป็น AED หรือว่าทำ
เพิ่มไหมเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
defib นะครับเป็น manual defib
ไอ้สัก
สาม
อ๋อจะถามเครื่องช่วยหายใจนะมันใช้กับเด็กได้หรือเปล่า
ก็คือเรื่องของ pacing เนาะเรื่องของ pacemaker นะครับ โอเค จบแล้วใช้งานง่ายมากนะครับ ว่าเราสามารถเลือกได้ว่า waveform เราจะเอาอะไรนะครับ
อันนี้แล้วแล้วแต่
เลือกเข้าไปตรงนี้เนาะ
ครับว่าจะ
อ่า เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ
ตัวนั้นมันจะเป็นตัวปรับ
แล้วก็มีความแข็งแรง
ปรับว่าจะเอา pressure เยอะ
มาก
pressure น้อยแล้วมันมันก็จะขึ้นไป
ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
นะคะเวลา
อ่า
test อยู่ปรับให้มันเป็น
คราวนี้ ที่เราจะใช้หลักๆเลยอะครับ
พุท
โดยปกติแล้วอย่างที่ว่าข้อแรกเลยนะฮะ
ให้มันอยู่ใน
หลังจากที่เราจะเริ่มทำการมอนิเตอร์หรือว่าจะมีการรับคนไข้ใหม่ ให้เลือกเข้าไปที่ patient ก่อนนะครับ
แต่ pressure มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ใส่ข้อมูลนะฮะ เท่าที่มีนะครับ หลักๆ ไม่ใช่ Sentigo หนึ่งอะไรจ๊ะ Patient Identification ต้องระบุอะไร
ตัดต่อ
ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ถูกไหมฮะ ก็ใส่ไปชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเท่าที่ได้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะได้เอาไปลิงก์กับข้อมูลใน คอร์ส เอ็กซ์ พี ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าง่ายที่สุดเลย ยังไม่เปิดประวัติไม่มีเลขอะไร ก็ใส่เลข สิบสาม หลักไป เพราะสุดท้ายแล้วเลข สิบสาม หลักก็จะเป็นตัว identify ให้เราได้นะครับ แต่ต้องมีการ confirm อย่างน้อย สองถึงสาม ช่องไว้นะครับว่ามันเป็นคนไข้คนเดียวกันจริงๆนะฮะ
เวลามันดึงขึ้นอะนะ ดึงไม่ถูกอะ
อยาก monitor wave ไหนอะไรก็ได้เนาะ ตัวสายอะครับ คราวนี้เนี่ย ตัวรุ่นที่เรามีไปอะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกันเป็นเคเบิลสี่เส้นนะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์ได้ในส่วนของเป็น limb lead นะครับทั้งหมดนะครับหก lead นะครับ
มีอะไรถาม
ถามว่าในอนาคตเกิดของโรงพยาบาลเรามีระดับที่จะไปก้าวหน้าขึ้นเนาะเป็น tertiary care สามารถอัปเกรดสายได้นะครับ ให้เป็น สิบสอง lead ได้
ในเครื่องมีซิปกับ
คราวนี้มันก็จะมีประโยชน์กับคนไข้ที่เป็น เอ็ม ไอ แล้วต้อง refer ตัวนี้มันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะเปรียบเทียบข้อมูลได้ว่าคนไข้อะดีขึ้นแย่ลงหรือคงเดิมเนาะว่ามันมีเอส
เครื่องมีซิปเดี๋ยว จริงๆแล้วตรงนั้นเราต้องปิดออกซิเจน
ที elevation ที่ดีขึ้นหรือว่าระหว่าง transfer ให้ยาคนไข้มีอาการแย่ลง ตัวนี้สามารถทำได้
ไอออกซิเจนดีนั่นน่ะ
ส่วนการวัดพารามิเตอร์อื่นๆนะครับ
หรือว่าถ้าไม่ใช้เครื่องเทน้ำตัด
ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น
เอาเข้าไป
soft key ทั้งหมด เพราะงั้น
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะไปถามเอ็มซีเรื่องการ
ในส่วนของคำถามที่ว่า เอ่ออยากจะให้สร้างให้เป็นนิสัยแล้วกันเนาะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะใดๆก็ตามเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ไม่นับที่สรพจะมาตรวจนะฮะ ว่าอยากจะให้ทำ patient identification ทุกครั้ง เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการรับคนไข้ใหม่อย่าลืมกด patient แล้วก็ใส่ไปใหม่ เพื่อที่ว่าอะไรเวลาเราดึงข้อมูลครั้งถัดไปมันก็จะได้ง่ายขึ้นง่ายกันกับเราเองนะครับ ส่วนหน้าจอหลักๆมีแค่ประมาณนี้เองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นฟีเจอร์เล่นๆนะฮะสามารถเซตหน้าจอได้เป็น สอง หน้าจอ ว่าสลับไปสลับมาแล้วแต่การใช้งานนะครับ หรือว่าปรับ soft key ตรงนี้ก็ได้เนาะว่ามีหน้าจออะไรหรือว่า
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมันเออลืมไปว่าณปัจจุบัน
ฟังก์ชันอะไรที่เราใช้บ่อยๆ ก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่
นี่ฮะอี
มันจะปรับโหมดตัวนั้นได้ไหม
เค จีสามารถเลือกได้หมดเลยแก๊สอะไรสามารถเลือกได้หมดเลยเนาะ
เพราะไอ้กระบอกพวกนั้นไม่ค่อยได้ใช้ละ
ประมาณนี้ ครับผมมีคำถามไหมฮะตัวนี้ใช้ง่ายมาก
น่าจะเข้ากันได้นะ
ก็คือ
อ่าหัวหัวเดียวกันหมดเลยครับ
ถ้าเอาไปตั้งอ่ะ ก็คือรู้ได้เลย แต่ว่าจุดเด่นของเขาอะครับ ก็คือหนึ่งแหละบางและเบานะครับสองก็คือ
มันเป็นเป็นหัวเดียวกันหมดเลยครับใช้ใช้ได้ด้วยกันหมดเลย
สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ดูแบบเรียลไทม์ได้ในโทรศัพท์ด้วย อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเล่ากันในอนาคตเผื่อมีคนสนใจนะครับ โอเคสำหรับมอนิเตอร์มีคำถามไหมครับ
อันนี้ต้อง
นะครับก็ผมแนะนำให้หมุนอันนี้ครับไปทางอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับหมุนมาทางนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟในรถก็คือพวกสายชาร์จนะครับผมพวกปลั๊กเสียบถ้ามันไม่หมุนไปทางนี้มันจะชาร์จไม่เข้าเลยในตัวอุปกรณ์แต่ว่าไฟพวกนี้ยังติดปกติครับแต่ว่าทำไมต้องหมุนแล้วก็เข้ามาถัดมาครับจะเป็นตัว
สำหรับอันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะแนะนำอุปกรณ์สองตัวหลักๆเนาะตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าปริมาณแก๊สออกซิเจนในถังครับเหลือน้อยแค่ไหน
ตัวมอนิเตอร์นะครับที่อาจารย์พูดถึงไปเพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะเน้นในเรื่องของสิ่งที่อาจารย์พูดก่อนละกันนะครับว่า
นะครับผม อย่างอย่างกรณีถัง A ครับมันก็เหมือนว่าถัง A เนี่ยแก๊ส
เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ข้อมูลคนไข้มันซ้ำ
ในถัง A เนี่ยใกล้หมดแล้วแล้วก็ให้หมุนตัวนี้ครับที่ถัง B ได้เลย
นะฮะแล้วก็สามารถดึงข้อมูลคนไข้ได้เหมือนกัน
ครับมันก็จะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนมาสลับใช้ที่ถัง
ทุกครั้งอยากให้เน้นในเรื่องของการ identification คนไข้
B ได้เลย คือขึ้นมาบนรถก็เปิดถังทิ้งไว้ได้เลยอะไรครับแล้วก็ข้อควรระวังมีอย่างเดียวครับก็คืออย่าอย่าเปิดอันนี้ทิ้งไว้
นะคะกดเข้าไปที่ patient นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะใส่ข้อมูลอะไรบ้าง
ถ้าเปิดมันก็จะเหมือนแบบไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ข้อมูลใดๆก็ตามที่เราสามารถใส่ได้ให้ใส่ไปก่อนนะครับหลักๆก็คือ
ใช่แล้วก็ ตัวนี้ครับผมมันจะพิเศษหน่อยก็คือมันสามารถ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
นะครับดูด้านข้างนะครับมัน
นะครับ ถ้ามีเอช เอ็นใส่
ถ้าเราหมุนตรงนี้ไปทางไหนมันสามารถเปลี่ยนสมมติอันนี้ครับมันผ่านกระบอกน้ำก็คือผ่านตัวนี้เนาะ
เอชเอ็น ด้วยถ้าไม่มีจะใส่เป็นตัวหลักก่อนก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเวลาเราดึงข้อมูลออกไป
สมมติถ้าเราอยากใช้ผ่านตัวแบบ
เราก็จะใช้เลขหลักๆเหมือนกันซึ่งมันจะเป็น
อากาศเฉยๆครับก็หมุนที่ตัวนี้มันก็จะใช้ผ่านตัวนี้ได้เลย
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องคอยหมุนเปลี่ยนอ่า
ไม่ต้องหมุนไม่ต้อง
ตัวสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
นี่ตอนดึงดึงยังไงนะคะดึง
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากด
ตอนดึงมันจะมี
อ่าเรากด save data ไปแล้วเฮ้ยเรากด
กด
ตอนดึงมันจะมีตรงนี้ครับที่มันสามารถหมุนได้ตรงนี้ครับให้ดันดันมันเข้าไป
ข้อมูลไปแล้วครับ
ให้ดันเข้าไป
อ่าแล้วก็ดึงออกแค่นั้น
แล้วตอนเสียบว่าเสียบยังไง
ตอนเสียบก็ดูเกลียวให้มันตรงกับตรงรูมันแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยครับ
ปกติปกติไม่ตรงกัน กระบอกน้ำนี่เขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ reuse ได้อะบอกว่าไซส์
ได้ครับ
อ๋ออ๋อ
เดียวกัน
ใช่ก็คือหัว
อ๋อเราใส่ไปแค่ตัวนี้ด้วยครับ
หัวตรงนี้ครับมันจะเป็นหัวเดียวกัน
ก็จะเสร็จข้อมูลไปมาแล้วซึ่งไม่ออกมาแล้ว
แล้วก็บอกลงมาเราก็คือเปลี่ยนเป็นกระบอกนี้ได้
เออก็ก็บอกไอ้นี่ได้ไงก็บอกพลาสติกก็ได้ไหมคะ
เนี่ยครับ มันหัวเดียวกันหมดเลยใช่ครับก็คือเหมือนว่าที่ไอ้แบบที่เป็นใช้แล้วทิ้งก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ในเราก็บอกพลาสติก
นะครับเพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนคนไข้ นะฮะก็จะแนะนำให้
เครื่องวัดความดันตัวนี้มันไม่ใช่เป็นมอนิเตอร์
เปลี่ยนขึ้น แล้วก็ข้อมูล
ใช่ครับเป็นแค่เป็นเอ่อ
แล้วครับวัดความดันอะไรมันมีอยู่
ส่วนที่เหลือในการมอนิเตอร์แล้วแต่เลยครับว่าจะเลือกอะไร
มีครับมีมี
ถ้าคนไข้เคสนี้ที่เป็นของเคส heart เนาะซีเรียสเรื่องหัวใจก็เลือกเป็นเครื่องไฟฟ้าหัวใจ
ก็หูฟังหมอให้มา
แต่ถ้าเป็นเคส post arrest หรือว่าเป็นเคสที่แบบหมดสติมีการซี
ครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวไอ้ที่แขวนน้ำเกลือครับก็คือเวลาเราใช้ครับดึงลง
พี อาร์ มันก็สามารถเลือกได้ว่า เราจะ เป็น
แล้วก็สมมุติถ้าเราอยากย้ายตำแหน่งครับมันสามารถย้ายได้ก็คือเราหมุนให้มันหลวมครับแล้วก็เลื่อนได้เลย
ได้ อะไรอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้เลย
นะครับก็ได้ตำแหน่งที่พอใจแล้วก็
ว่าเราอยากจะมอนิเตอร์
ล็อกให้มันหน่อย นะครับเพื่อที่ว่ารถมันเคลื่อนที่ครับมันจะได้ไม่ต้องโยกนะครับ
ส่วนที่เหลือ อยากใช้แบบ
เวลาเราใช้เสร็จครับก็บีบเข้าหากันแล้วก็
อยากดูฟีเจอร์ไหนอยากดูฟังก์ชันอะไรเอาให้เข้าไป
แล้วก็งัดขึ้นจะจะได้ไม่โดนหัวเราด้วยครับ
แล้วก็เลือกจะให้สตาร์ทเขาก็สามารถทำได้เลย
ต่อไปเป็น ช่วยนะครับ
เพราะงั้นตัวนี้เป็น touch screen มันก็เลยทำได้ง่ายนะฮะไม่ต้องหาอะไรมากมาย ในส่วนของตรงนี้เนาะ ฟังก์ชันที่ได้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร
ต่อไปเป็นเครื่องช่วยหายใจครับเวลาเราจะใช้เครื่องช่วยหายใจครับ
อยากจะได้ end-tidal ซี โอ ทู เพิ่มอยากจะได้ค่า PEEP หรืออยากจะได้ค่าแก๊สอะไรพวกนี้ฮะ
เราก็ต้องเสียบสายออกซิเจนของมันก่อน สายออกซิเจนก็คือสายขาวตรงนี้ครับมันจะอยู่ในรถอยู่แล้วก็เสียบเข้าไปในตัว
ก็สามารถเลือก นะครับแล้วแต่ตอนซื้อต้องเลือกแต่ตอนซื้อนะฮะในส่วนของมอนิเตอร์ที่ผ่านไปไวๆเลยเนาะส่วนแรก
แล้วก็ อันนี้ครับเครื่องนี้ถ้ามันจะเปิดเครื่องก็คือหมุนมาที่โหมดได้เลยครับเครื่องมันก็จะเปิดเอง
ต่อไปนะฮะ
นะครับมันก็จะติดแล้วนะครับผมทีนี้มันก็เราจะปรับแบบ minute volume เท่าไหร่นะครับผม rate เท่าไหร่แล้วก็ตัว pressure limit ที่เท่าไหร่ครับเราก็หมุนไปตามที่เหมือนว่าที่ train มาบนห้องได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดเป็นแบบ pressure support หรือ ซี แพป เราก็แค่เลื่อนไปด้านบน นะครับแล้วก็สามารถสามารถจะปรับเป็นออกซิเจน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับก็เลื่อนขึ้น
ฮะ
ครับเลื่อนขึ้นลง ประมาณนี้ครับ
ส่วนตัวถัดมานะครับที่อาจารย์เน้นไปเมื่อสักครู่เลยนะครับตั้งแต่แรกก็คือ defibrillator เนาะ
เครื่องช่วยหายใจนี้สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็แต่มันอยู่ที่ circuit ถ้าจะใช้ในเด็กก็ต้องเปลี่ยนเป็น
ตัวนี้เป็นสองพันนะครับ
circuit ของเด็กก่อนนะครับ
ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านบนขวามือนะครับส่วนฟังก์ชันหลักๆของ
สายมันจะมีเสียบด้วยกันสองช่องเนาะ
defib เนี่ยที่จะแบ่งเป็นสาม part เนาะฮะ
สายสายก็เสียบสองช่องครับมันจะ สายมาครับมันจะชัดเจนเลยจะเป็นแบบรูใหญ่รูนึงแล้วก็เล็กรูนึงก็เสียบตาม
part แรกก็คือในส่วนของการ monitoring ก็คือการมอนิเตอร์ทั่วไป
สายจะอยู่ด้านล่างตรงนี้
อันนี้ได้เลย
อ่าเลือกจากเอทีได้เลยนะฮะแล้วก็ตัว
เดี๋ยวผมเอาสาย
สาย reuse หรือว่าสาย
มอนิเตอร์ก็จะเป็นพื้นฐานเนาะการ
เป็น reuse อยู่
พีทีนะครับแล้วก็เค
ถามไปแล้วว่าคือแล้วราคา
จีสามพัน
ถ้าเป็นแบบ
ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
นะครับสาย
ในส่วนการ monitoring
ใช่ครับเนี่ย
แต่ว่า
อยากจะ
ครับสาย
ต้องเปลี่ยน
ใช้อะไร
ก็รูรู
สายไป
ก็พิมพ์เข้าไป
ใหญ่ก็เสียบ
ก่อน
วัด
กับรูใหญ่ได้เลยนะครับผมแล้วก็
ได้เลยนะครับ ถ้าเปิดมามันจะเป็นหน้า
สายรูเล็ก
monitoring นะครับ หน้าที่ถัดมา
อะไรนะคะ
เด็ก
อ่ามันจะมีข้อแม้อยู่ว่าในเครื่อง defibrillator
สายเด็กมีไหม
สายเด็กไม่มีมาครับ
computer ครับ
ไม่มี
ถ้า
อันเล็กก็จะเป็นเสียบกับรูเล็กได้เลยก็เป็นสายเล็กๆนะครับ
มันทำหน้าที่ monitoring อยู่มันจะสามารถทำ therapy ได้แค่บางอย่าง
มองเห็นไหม
แต่มันจะทำ therapy บางอย่างไม่ได้เช่น
มันใช้กันได้ไหมอ่ะ
ถ้ามัน
อันนี้มันมัน
ยูเด็กไม่ได้
มอนิเตอร์นะฮะถ้ามันมอนิเตอร์อยู่แล้วมันเป็นต้อง defib
ใช้ใช้ใช้ด้วยกันไม่ได้ครับถ้าถ้าเด็กก็ต้องเป็น circuit
ช่วงที่มันปล่อย defib อะครับ แค่ไม่กี่ millisec ช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นนะ
แล้วมันต้องไปซื้อแบบ
มันจะหยุดทำการมอนิเตอร์ไปแป๊บหนึ่งเพื่อทำการวัดความดัน
ไม่ใช่ยุทธไม่ใช่นั่นอีกด้วย
หลังจากนั้นมามันจะหยุดทำการมอนิเตอร์ต่อเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักการทำงานอ่ะมันก็เลยดูว่า
มันต้องมี
ต้อง
อ๋อ
เดี๋ยวแจ้งไปให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาวิดีโอไป
ถามได้ครับด้านหลัง
แต่ถ้าในทางกลับ
นะ
ถ้ามันไปใช้การทำงาน เช่น
ไปตีแล้ว
มันเป็น
นี่ถ้ารถคันนี้ไปเด็กจะถูกลามากเลยนะเนี่ย
เนาะซึ่งมันเป็น lead to lead แบบนี้ เครื่องมันจะไม่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าพร้อมกับ monitoring ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่มีความพร้อมแล้ว
เครื่องต่อมาเครื่องดูดเสมหะนะคะเครื่อง suction
แนะนำว่าให้ติด เคเบิล อี เค จี ทุกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบสี่ lead
แต่
ต่อไป
เนาะ
มันเป็น
เป็นเครื่อง suction
อันนี้จะเป็น
โมบาย
ครับ เครื่อง suction นะครับ มันจะมีตัวนี้มันจะมีแบตแบตเตอรี่ในตัวด้วย ก็คือมันอยู่ได้
ในส่วนของ
โมบายได้
สี่สิบห้านาที
monitoring ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน
นะครับสังเกตถ้าสังเกตง่ายดูที่จุดตรงนี้ครับ
ต่อมาในส่วนของ therapy ล่ะครับที่จะใช้
นะครับจุดตรงนี้มันก็จะเป็น
ตัวที่เทียบกับแบบประกอบที่สุดก็คือ
ที่เราเห็นมันจะเป็นจุดละสิบห้านาทีครับผม ถ้ามันหายไปจุดหนึ่งมันก็เหลือแบบสามสิบ
เนาะ อ่าโหมดเอ อี ดี จะทำยังไงที่เครื่องเหมือนต้องหมุนใช่ไหมฮะเครื่องนี้ก็คือกดเลย
สิบไปสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ในส่วนของสายชาร์จนะครับ
มันใช้ไฟได้
เลยใช้งานง่าย
แล้วอันนี้คือต้องเอามาล้างเหรอ
กดปั๊บเสียบ paddle ตัว soft paddle ได้
โมบายได้
ใช่
ล้าง
เลยนะครับแล้วก็ทำตามคำบอก
ครับล้างทั่วไป แล้วก็สายชาร์จมันจะมีมันจะให้สายชาร์จมาสองหัวเป็นแบบ
อ่า จุดสังเกตของเอ อี ดี
เอ ซีครับผมก็คือแบบปกติเหมือนปลั๊กสามตาแล้วพวกเนี้ยครับแล้วก็เป็นแบบหัวแบบนี้ด้วย
ง่ายๆนะครับ ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินมากๆอ่ะเรามักจะฟังไม่ออก
อันนี้มันสามารถเสียบชาร์จบนรถได้เลยเวลาใช้ไปชาร์จไปได้เลยครับไม่จำเป็นต้องแบบ
ว่า มันให้ทำการช็อคหรือไม่ช็อคเนาะ
มัน
คราว
ไม่จำเป็นต้องใช้
จะไปเสียบปลั๊กไฟ
นี้ที่จะบอกว่าในทุกๆรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
แบตเตอรี่ ก็คือเสียบนี่เลยครับ
ถ้าเครื่องมันจะให้ช็อค
ถ้ามันจะมีคันเก่าอยู่คันที่มันเป็นไฟเอ
ไฟมันจะกระพริบ อ่า
ซี ที่เครื่องดูดเสมหะที่มันมีปัญหาว่า
แต่ถ้ามันอะไรก็ตามที่มันบอกว่า อะไรก็ไม่รู้อะ
กุมาร เอ็น ไอ ซี ยู ไปว่ามันเสียบไม่ได้
แต่ว่าได้ยินเขาว่าช็อคช็อคอะไปดูถ้าไฟไม่กระพริบ
อันนี้มีอะไรสงสัยไหมครับในส่วนของ
อันนี้คือต้องถอดออกมาล้างยังไงอะคะล้างแล้ว
ก็ปั๊มต่อได้เลยแต่ถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่ ไล่คนออกให้หมด
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไอตัวที่ทิ้ง
แล้วก็
เอ่อก็ก็
เสมหะ
ช็อค
คือเลื่อนขึ้นครับ
อันนี้คือใช้การ
นะครับได้เลย แล้วก็งัดสองอันนี้ลง
ของเอ อี ดีง่ายๆนะครับ ฟังก์ชันถัดมาที่เหนือกว่า เอ อี ดี ก็คือในเรื่องของการทำ
ก็คือล้างปกติ
therapy เนาะที่เป็น
ล้างปกติเลยครับ
manual therapy
แต่ว่าเวลาอันนี้มันต้องส่งล้างใช่ไหมครับ
ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Repeat หรือว่า cardioversion
ไม่แน่ใจถ้าถ้าส่งล้างอะผม
ตัวนี้ก็จะง่าย
ผมแนะนำว่าให้เขาระวังไอ้ตรงตรงเกลียวนะครับ
ว่า พอเราเลือกโหมดเสร็จปุ๊บอ่าเราเลือกมาเลยอยากได้เท่าไหร่
มันจะหักง่าย ตรงเกลียวเนี่ยครับ ก็คือแบบค่อยๆแงะมานิดนึง
กดไป
ก็คือโดนน้ำได้อันนี้
เลือกกระแสไฟฟ้าได้เลยนะครับ
ใช่ครับมันมันมันแต่มันจะอันเนี้
เอ๊ะแล้วมันใช้แบบ dispose แบบนั้นได้ไหมวะ
แล้วก็การเลือกว่าจะเป็น
ยครับมัน
ของ ไอซี
มัน
ยู เด็กใช้แบบไหนนะเวลาดูด
synchronize
หลาย ๆที่ที่เจอปัญหา
เสมหะ
ให้วิธีการเลือกจะเลือกจากอะไร synchronize
ก็คือหนึ่งหายสองหัก ถ้ามันหายหรือหักครับ มันจะไม่มีตัวที่คอยกั้นของเหลว ที่มันถ้ามันไม่มีมันจะทะลักออกมา
พอจะดู อี เค จีออกไหมฮะ
ตัวเองแล้วมัน
อันนี้จะเป็นตัว
วิธีการจำง่ายๆก็คือนะครับว่า
มันมันเดี๋ยวนะมันจะมีกล่องใส่เสมหะแบบ dispose อ่ะ
เราจะ synchronize หรือไม่ synchronize
มันเข้ามาต่อกันได้ไหม
ขึ้นอยู่กับ
ของ ไอ ซี ยู เด็กมีไหม
R wave
เหมือน
รู้จัก R
มัน
ถุงครอบ
wave
ก็เก็บ
ข้างในอันหนึ่งอะ
ยอดแหลมๆของอี เค จี เนาะ
มันจะไม่มี
มันน่าจะต่อด้วยกันไม่
เป็น cold
ที่เราจำเป็นต้องกด
ได้เพราะว่า
suction ที่ใส่ถุงแล้วทิ้งเลยอ่ะ
synchronize ก็เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดภาวะ
เออใช่
แบบ
R
อะไรนะครับ
production ที่มันมี
เป็นโค
ก็คือไม่อยากให้ช็อคกระแส
ถุงแล้วก็สวมลงไป
เป็นที่เก็บเสมหะเหมือนคนไข้โควิดที่ลงถุงแล้วก็ยกถุงนั้นทิ้งไปเลยอ่ะ
ไฟฟ้าลงไปที่ยอดของ R wave เพราะมันจะทำให้เกิดเอ วี ตามมา
มีไหมคะหรือว่ามันต่อมาแบบนี้
เพราะงั้น ในการกด synchronize หรือไม่ synchronize เนี่
อันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าพอ
แต่
ย
พอถ้าเปลี่ยนเนี้ย
ว่ามันใช้กันได้แต่
มัน
แรงดัน
ว่าเราต้อง
จะกัก
มันจะ
ใช่แต่มันเป็นฝาเปิด
แค่เรียกว่าอะไรอ่ะ
แรงดันมันจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าใช่ครับ
สองว่าเราจะไม่กดเออเราจะไม่ช็อคลงไปบนยอดนั้นนะ
มันน่าจะใช้ได้แต่ว่ามันต้องไปดู
เพราะงั้น ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เจอยอดแหลมให้กด synchronize
ถุงขวดที่มันเล็กอ่ะ ของ เอ็น ไอซี ยู เขาใช้ไงวะขวด suction
อ่ะที่เราสามารถ identify ได้เลยนะที่เราสามารถดูได้ถ้ามันคือ R wave
ของเด็กเขาก็เลยมีสายเสียบปลั๊ก
ให้กด synchronize ทุกรอบ
เพราะนี้เสี่ยงมากเลยนะสอง
แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราดูแล้วอุ้ยไม่รู้ว่า R wave หรือเปล่าไม่
ฮะ
เอาไปอบแบบแตกหักแน่
แน่ใจ จะไม่ synchronize ก็ได้
เลยไม่ซื้อ
หรือจะ synchronize ก็ได้แต่ไฟมันจะไม่ออกเนาะมันก็จะเสียเวลานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่ปกติเขาล้าง ล้างแต่ไอ้นี่แล้วคือ ล้าง
เอาเป็นว่าคือให้ safe ถ้าเห็น R wave กด
ล้างยา
ก็คือมีกระบอกเดียวไม่สามารถมันไม่มีตัวเปลี่ยนใช่ไหม
synchronize นะครับ อ่าเรื่องกระแสไฟฟ้าเรื่องกระแสไฟฟ้าเสร็จ กด synchronize เสร็จกดชาร์จ
เดี๋ยวต้องไปดูไว้ แล้วมันมีกล่อง reuse แบบไอ้นี่ไหมที่แบบใช้แล้วทิ้งอ่ะ
ไม่มีทั้งทำ พี่ใส่ถุงพลาสติกอะไรไหมหมายถึงว่าใส่สวมลงไปอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้ไม่ต้องถอดมาล้างอ่ะ
กดชาร์จแล้วก็กดช็อคเลย แค่นี้เอง ส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ
มันต้องทำให้เป็น closed system
ไม่ก็คือถุงพลาสติกแล้วว่าใส่เข้าไปในแบบให้มันเหมือนเราใส่ถังขยะแล้วก็
ถ้าเราถ้าหมด pacemaker ที่ว่าอันอื่นต้องหมุน ไปที่ pacemaker แล้ว
ดูดไปอ่ะ
จ้ะ
อย่างนั้นได้ไหม
ตั้ง rate
มันน่าจะประยุกต์ได้แต่ว่า
ไม่ มันจะปิดสนิทหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วมันจะปิดสนิท
ได้
ไม่ได้
ไหม
ใช่
ได้เหมือนกันครับเพราะหลักๆก็คือดูดที่ตัวเนี้ยครับ
ทำไมตั้ง rate ตั้งแต่ไฟฟ้ากดสตาร์ท
หนึ่งตรงนั้นน่ะมัน
ถ้ามี pacing spike
ล้างไม่ยากหรอก
ไม่ไม่
ทุกตัวเนาะมี pacing factor ทุกตัว
มันยากตรงตัวกรอง
ก็ไป
ไม่จริง
ตัวกอเขาบอกว่าโดนน้ำได้แต่ระวังอย่าให้มันหัก
แล้วก็ปรับค่าตาม
มันโดนน้ำได้หมดเลยครับแค่อยากให้มันมันหักเฉย
แต่มันก็ต้องล้างไง
ง่ายมาก
ๆล้างยาก
ถ้าอยากมอนิเตอร์กดเครื่องเฉยมอนิเตอร์ได้
ไอ ซี ยู เด็กอยู่นะ
ถ้าอยาก
เอ็น ไอ ซี ยู เอ็น ไอ ซียู
ไม่อีตัวสี
อ่ะ
ถ้าอยากทำเป็น manual retrieve ก็กด
ขาวมันหล่นมาตรงนี้แต่ตรงนั้นมันเป็นตัว
เอ็น ไอซียู
สุดท้ายแล้วถ้าจะทำเป็นเปลี่ยนก็
พี่ขอ พี่ขอตัวว่า
มันตัวใหม่มันจะเป็นอ๋อโดน
หมดแล้วครับตรงนี้
จะถามว่าไอ้กระบอกออกซิเจนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถามหมอแก้วแล้วถาม
ใหม่
คำถามไหมเอ่ย
ได้ที
อ๋อแต่จริงๆมันดูดลงมาตรงนี้แต่
เดี๋ยวรอเวลาตื่นเต้นแค่นั้นแหละครับแล้วเดี๋ยวค่อย
มันดูดลง
ถ้าเราเช็ดอย่างเดียวโดยเราไม่ล้างได้ไหม
ใช่มันดูดลงมาพี่หนึ่ง มันดูดลงมาไอ้ตรงสีขาว สีขาวที่ไม่ใช่ตัวกรองใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันรูปหนึ่งแล้วก็จะได้บอกบอกว่า
แต่ถ้าจะเอาถุงใส่อ่ะแต่ถุงอ่ะมันจะต้อง
ขอบคุณวิทยากร
มันก็จะเลอะ
ไม่โดน
พร้อมกัน
โอเคนี่หมดแล้วนะ
ถ้าจะเอาถุงใส่คือถุงใส่ก็คือไอ้ตัว
หมดหมดแล้วครับ
โอเคครับผม
ที่มันยื่นออกมาแค่ตรง